안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง JUNGKOOK จาก BTS กันนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้ตัวพ่ออย่าง JUNGKOOK เขาก็ทำเอาแฟนๆอึ้งทำทุกคนอึ้งกันไปเลย กับการลบ Account Instagram ส่วนตัวของ JUNGKOOK ไปนะครับหลังจากที่เปิด IG ส่วนตัวมากับ jungkook.97 นะครับ ซึ่งยอดผู้ติดตามของ Account JUNGKOOK นั้นเนี่ยก็มียอดผู้ติดตามมากถึง 52.2 ล้าน followers กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนไม่ใช่ยอดน้อยๆเลยสำหรับ 52 ล้านนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ IG ของ JUNGKOOK นะครับก็มีโพสต์ไปทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่ 87 โพสต์นะครับกับยอดผู้ติดตาม 52.2 ล้านคน ซึ่งการออกมาลบ Account IG ในครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนๆของ ARMY ทุกคนเนี่ยรู้สึกงงแล้วก็อึ้งกันไปมากๆว่าจู่ๆ IG ส่วนตัวของ JUNGKOOK หายไปไหน ซึ่ง JUNGKOOK ก็ออกมาให้เหตุผลนะครับในการลบ IG ครั้งนี้ ตอนแรกแฟนๆก็เป็นห่วงว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นไหม แต่ว่า JUNGKOOK ออกมาบอกแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ลบเนี่ยผมลบ Instagram ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมันไม่ใช่การแฮ็กหรอกนะครับแต่ JUNGKOOK บอกต่อนะครับว่าไม่ได้เล่นหรือไม่ได้ทำอะไรกับ IG เลยก็เลยลบออกไปครับไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับซึ่งในตอนแรกแฟนๆหลายๆคนก็แบบเฮ้ยมีคนมาแฮ็ก IG หรือเปล่าแฮ็กแล้วก็ลบ Account ออกไปต้องการจะทำลายหรือว่าต้องการจะทำอะไรกับ JUNGKOOK หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้ว JUNGKOOK ก็เป็นคนลบออกไปเองพร้อมกับบอกว่าเหตุผลที่ลบก็คือไม่ได้เล่นแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรกับ IG ก็เลยลบ Account ไปซะดีกว่า และก็ยังมาบอกต่อด้วยนะครับว่านอกจากลบ Account ออกไปแล้วในตอนนี้ก็คือลบแอปออกไปเลย แถมยังบอกกับทุกคนต่อด้วยว่าต่อไปนี้คงไม่รู้จะทำอะไรแบบนี้แล้วก็มาบอกทุกคนก่อนนะครับซึ่งเหตุผลก็คือแบบโอเคไม่ได้เล่นก็ลบดีกว่าลบ Account ไปไม่พอลบแอปไปเลยแฟนๆจากในตอนแรกที่รู้สึกตกใจว่า JUNGKOOK จะโดนแฮ็ก IG หรือเปล่าหรือยังไงกันแน่สุดท้ายพอรู้เหตุผลปุ๊บก็เอ้าตัวพ่อก็แคร์บ้างก็ได้แฟนคลับตกใจกันไปทั้งด้อมเลยนะครับพอรู้เหตุผลก็เอ้าเอ็นดูเด็กน้อยเหมือนกันแต่ก็แอบเสียดายยอดผู้ติดตาม 52 ล้าน กับรูปต่างๆที่ JUNGKOOK เขาได้โพสต์ไว้ใน IG บางคนก็บอกว่าไม่ต้องลบก็ได้ถ้าไม่เล่นแล้วก็ปล่อยไว้ให้แฟนๆได้ฟอเอาไว้ดูรูปเอาไว้ให้ดูตอนที่คิดถึงนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย JUNGKOOK เขาก็ตัดสินใจลบ account ไปแล้วพร้อมกับลบแอป IG หรือว่าลบแอป Instagram ในมือถือออกไปด้วยเลย แฟนๆ บางส่วนก็บอกว่า JUNGKOOK นั้นอาจจะอยากคุยอาจจะอยากเจอกับเหล่าแฟนคลับแบบเรียลไทม์แบบการไลฟ์พูดคุยกันมากกว่าโพสต์รูปและเห็นแฟนคลับมาคอมเมนต์แบบนี้บางทีมันไม่ได้ตอบโต้กันเลยแบบนั้นอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าใครที่ฟอล JUNGKOOK อยู่แล้วอยู่ๆ IG JUNGKOOK หายไปรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.